กำลังดูงานเขียนใน จี คิว ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ดอกเตอร์เจนนิเฟอร์ พูดถึงเหตุใดมนุษย์ถึงต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แม้ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงแต่หลายคนยังเผชิญกับความกลัวที่จะเดินออกมาจากจุดที่เรายืนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ที่บางคนอาจไม่ต้องการเปลี่ยนงาน ถึงแม้ว่างานนั้นจะน่าเบื่อหน่าย ทำแล้วไม่ได้ให้ความสุขอะไร รวมไปถึงเรื่องความรักที่บางคนยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็มความสุข เพราะกลัวกับการอยู่คนเดียว หรือบางคนต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมๆ วนลูปเช้าถึงกลางคืนเพียงเพราะความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง ในทางจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การ จะมีคำว่าการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงของพนักงาน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้บริษัทไม่สามารถเปลี่ยนหรือ transform ตัวเองให้อยู่รอดหรือประสบความสำเร็จได้ แต่การต่อต้านนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในบริบททางธุรกิจเท่านั้นครับ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ยังสามารถอธิบายความกลัวของคนเราที่มีต่อเรื่องทุกๆเรื่องแหละครับ และเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน และเหตุใดคนเราถึงต่อต้านการเปลี่ยนแปลง อย่างแรกคือเรื่องความไม่แน่นอนตามธรรมชาติ สมองของคนถูกโปรแกรมให้เราเฝ้าระวังสถานการณ์หรือสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ อธิบายง่ายๆได้นะครับว่า สมองเราเลือกที่จะเห็นผลที่ได้รับ แบบที่เราสามารถคาดเดาทิศทางได้ เราจึงขอความแน่นอนไว้ก่อน ถึงแม้ว่าความแน่นอนที่เราเผชิญอยู่อาจจะทำให้เราไม่มีความสุขก็ตาม นอกจากความไม่แน่นอนความกลัวอาจเกิดจากการรับรู้ถึงการสูญเสียครับ ว่าถ้าเราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแล้ว เราจะสูญเสียสิ่งสำคัญที่เราเป็นเจ้าของอยู่หรือไม่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นวัตถุเงินทองหรือความกลัวที่จะสูญเสียในเรื่องที่จับต้องไม่ได้ เช่น ความเป็นอิสระ ไอเดีย หรืออุดมการณ์อะไรบางอย่างที่เรายึดมั่น โดยเฉพาะถ้าเราเห็นถึงคุณค่าและความยากลำบากในการได้มาในสิ่งที่เรากำลังจะสูญเสียแล้ว เราก็จะยิ่งต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปอีกครับ ในทางจิตวิทยาความต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียนี้เป็นอารมณ์หนึ่งที่คนเรารู้สึกและมันก็เป็นอารมณ์ที่รุนแรงส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนหรือว่า bias ในการตัดสินใจของเราทำให้คนคอยแต่โฟกัสไปยังเรื่องแย่ๆที่จะเกิดขึ้นถ้าเราตัดสินใจก้าวออกมาจากจุดเดิมถึงแม้ว่าความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนสามารถรู้สึกได้แต่การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นปิดกั้นการเติบโตในการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้ไปถึงเป้าหมาย และอาจหมายความได้ว่าเรากำลังปิดโอกาสตัวเองให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพที่เรามีอยู่ รวมทั้งโอกาสที่จะได้ค้นพบความสุขในรูปแบบที่เราอาจไม่เคยได้พบเจอมาก่อน แล้วเราจะก้าวข้ามความกลัวนี้ได้อย่างไร เหตุของความกลัวเกิดจากความคิดและการตัดสินใจ ฉะนั้นเราจึงสามารถเปลี่ยนความกลัวนี้ด้วยกรอบความคิดหรือ Mindset ของเราได้เหมือนกัน Mindset แรก ตัวเราเองเป็นเจ้าของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าเราเลือกที่จะเปลี่ยน แต่ก็ยังสามารถเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้อยู่ สามารถคงความเป็นตัวเองหรืออัตลักษณ์ที่เป็นแกนหลักของชีวิตเรา การเลือกเดินไปอีกทิศทาง ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นคนใหม่ และต้องสูญเสียความเป็นคนเก่าที่จะทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง ที่เราคอยรักษามาตลอด Mindset ที่สองครับ ถึงแม้ว่ามนุษย์มักกลัวความไม่แน่นอน อยากรู้สึกสบายและปลอดภัยใน comfort zone ของตัวเอง แต่ในเวลาเดียวกันพื้นฐานจิตใจของมนุษย์มีความยืดหยุ่นและปรับตัวพร้อมที่จะถูกฝึกให้รับมือเพื่อความอยู่รอด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง ถ้าล้มหรือตัดสินใจผิดพลาด ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เราก็สามารถฟื้นตัวและเดินต่อไปได้ Mindset ที่สามครับ ลดการตั้งคำถาม what if ถ้าเกิดว่ากับตัวเองบ่อยๆ เพราะการคิดแบบ what if ถือได้ว่าเป็นวิธีคิดแบบไม่มีเหตุผล และสามารถสร้างความกลัวที่ไม่มีเหตุผลตามมาได้เหมือนกัน สุดท้ายในการลดความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงและก้าวเดินไปข้างหน้า เราไม่จำเป็นที่จะต้องผูกมัดให้คำสัญญาต่อตัวเองว่า เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกครั้งทุกโอกาส แต่เชื่อว่าถ้าเราเปิดใจยอมรับความไม่แน่นอนและยอมที่จะสูญเสียบางสิ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงจะนำประสบการณ์และความทรงจำดีๆ มาให้เราได้อย่างแน่นอน ใน wikiHow ก็ได้พูดถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเก่าครับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับคุณเอง รายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของคุณ สภาพแวดล้อมของคุณ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเก่านั้น ขึ้นอยู่กับตัวคุณ รายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของคุณ สภาพแวดล้อมของคุณ เป้าหมายและความทะเยอทะยานของคุณ และแรงจูงใจของคุณที่มีในการบรรลุให้ถึงคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ชีวิตคือการเดินทาง และหนึ่งในหนทางที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ดีขึ้นก็คือ การยอมรับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เกินกว่าที่เราจะควบคุมได้นะครับ นั้นสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ก็คือ ทัศนคติ มุมมอง ความยืดหยุ่นสุขภาพทางอารมณ์ และวิธีที่คุณตอบโต้ต่อสถานการณ์ต่างๆที่ถาโถมใส่คุณ การเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นย่อมต้องอาศัยขั้นตอนไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนง่ายๆครับ หนึ่ง นำความเชื่อในอำนาจภายในตัวของคุณออกมาใช้ ความเชื่อในอำนาจในตัวตนเป็นคำพูดหรูๆที่เรียกมุมมองที่คุณมีต่อตัวคุณเองในการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต และทัศนคติของคุณต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณ ความเชื่อในอำนาจภายในตัวตนที่แข็งแกร่ง หมายความว่าคุณสามารถรับผิดชอบสิ่งต่างๆในชีวิตได้ และคุณยังมีอารมณ์ที่เด็ดเดี่ยวสำหรับการจัดการปัญหาต่างๆหรือความยากลำบากที่เข้ามาในชีวิตของคุณหากต้องการจะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นแล้วเราก็ถึงเวลาต้องเพิ่มพลังให้ความเชื่อในอำนาจภายในตัวตนของคุณแล้วในทางกลับกันครับถ้าคุณมีความเชื่อในอำนาจภายนอกตัวตนคุณจะรู้สึกราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น ทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของสิ่งแวดล้อมและคุณจะไม่รู้สึกว่าชีวิตของคุณมีหน้าที่มากพอที่จะรับมือกับเรื่องท้าทายต่างๆเข้ามา สอง ตัดสินใจให้ดีว่าความเชื่อในอำนาจตัวตนของคุณนั้นอยู่ภายในหรือภายนอกการทำความเข้าใจความเชื่อและความสามารถของคุณเพื่อที่จะรับมือกับความยากลำบากจะช่วยส่องทางให้คุณเริ่มเปลี่ยนทัศนคติต่อชีวิตในแง่บวกให้มีพลังกว่าเดิม สาม หาคำตอบให้ได้ว่าทำไมคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงการรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมตัวคุณเองหรือชีวิตของคุณได้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกซบเซาซึมเศร้าหมดหนทางช่วยเหลือและสิ้นหวัง คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไรหากยังติดแงกกับความรู้สึกเหล่านี้นี่คุณกำลังใช้ชีวิตหรือกำลังปล่อยให้ชีวิตใช้คุณอยู่กันแน่ ผู้คนส่วนมากมีแนวโน้มที่จะมีความคิดแง่ลบ ต่อตัวเองเมื่อชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ การไม่ได้อะไรดั่งใจหวังก็นับว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สักหน่อย สี่ ครับ สี่ เริ่มเขียนบันทึกการเปลี่ยนแปลงถึงตรงนี้คุณคงทราบว่าความเชื่อในอำนาจในตัวตนของคุณอยู่ตรงไหน คนเรามักจะเครียดกับเรื่องเรียนและเรื่องงานเช่นให้เขียนว่าถ้าฉันสอบตกฉันคือไอ้ขี้แพ้และฉันคือไอ้โง่ข้อสอบนี้ค่อนข้างจะไม่ยุติธรรมฉันไม่มีเวลาเตรียมตัวสอบมากพอฉันทำข้อสอบนี้ไม่ได้ทั้งหมดนี้เป็นคำพูดทั้งหมดที่จะแบ่งเบาคุณจากความรับผิดชอบต่อผลของการสอบ วิธีจะช่วยให้คุณเข้าถึงความรู้สึกคุณและเริ่มที่จะเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านี้ เปลี่ยนกรอบความคิดของคุณเสียใหม่ เริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่มุมมองชีวิตที่มีพลังด้วยบันทึกของคุณ พลังคำพูดของคุณจะช่วยให้คุณเห็นตัวเลือกที่คุณมีได้อย่างชัดเจนว่า คุณจะมองชีวิตของคุณอย่างไร ขอให้ตระหนักถึงตัวเลือกนั้นๆและการปลูกฝังพลังที่คุณมีในการทำให้ชีวิตเป็นไปตามทัศนคติของคุณจะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ใช้บรรดาความรู้สึกที่คุณจดไว้ในบันทึกของคุณ ในการเริ่มที่จะเปลี่ยนการตอบสนองของคุณจากทัศนคติเกี่ยวกับทางเลือกการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นและความภูมิใจเชิงบวกตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองเป็นเจ้าของเวลาของคุณเองรับผิดชอบผลที่ตามมาด้วยตัวเองและขอให้คำนึงถึงบทบาทของคุณในฐานะคนคนหนึ่งอย่างสมเหตุสมผล ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วย หก เปลี่ยนความคิดแง่ลบในชีวิตเป็นคิดแง่บวกเริ่มนำทัศนคติใหม่เกี่ยวกับตัวเลือกและการเป็นตัวของตัวเองเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงการเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเริ่มที่ทัศนคติที่คุณมีต่อตัวเองและชีวิตของคุณ ให้ฟังเสียงที่คุณใช้พูดกับตัวเอง ในเวลาที่คุณรู้สึกผิดหวังและอารมณ์เสีย วันนี้ให้พูดเกี่ยวกับตัวเองในเชิงบวก ทำโปสเตอร์ขนาดเล็กที่คุณสามารถแปะบนหัวเตียงผนังออฟฟิศหรือในสมุดโน้ตของคุณ และเขียนว่าพูดเกี่ยวกับตัวเองในแง่ดีเท่านั้น ขอบคุณความกล้าหาญของคุณครับ คือข้อที่เจ็ด การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนั้นต้องอาศัยความกล้าหาญ แม้ว่าคุณจะคิดว่าตัวคุณนั้นไม่ได้กล้าหาญเลยสักนิด แต่จริงๆแล้วคุณกล้าหาญครับ ในการบันทึกการเปลี่ยนแปลงของคุณ ให้เขียนทุกช่วงเวลาในชีวิตที่คุณรู้สึกกล้าหาญลงไป เขียนถึงทุกเหตุการณ์ที่คุณได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆที่คุณเคยคิดว่าคุณจะไม่สามารถรับมือได้ หรือเขียนถึงสถานการณ์ที่ทำให้คุณหวาดกลัว แต่คุณก็รอดผ่านมาได้ แปด รู้ไว้เสมอว่ามันต้องใช้เวลาและความพยายาม การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั้น ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือชีวิตที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางจนคุณสามารถพออกพอใจกับชีวิตที่ดีขึ้นนี้ได้อย่างผาสุกทันตาเห็น การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั้น ต้องอาศัยความกล้าหาญ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติ จากการรู้สึกราวกับว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้เพื่อที่จะก้าวผ่านความยากลำบากในชีวิต จากคุณคนที่ทั้งติดแงกและซึมเศร้า สู่การรู้สึกราวกับว่าคุณมีทัศนคติที่ทั้งแข็งแรงยืดหยุ่นและเป็นบวก คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ คุณทำนายชีวิตก็ไม่ได้ และแผนที่วางไว้อย่างดิบดีก็มักไม่สำเร็จ แต่คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองและวิธีที่คุณมองสถานการณ์ต่างๆได้ ทำความรู้จักตัวของคุณเอง ประเมินคุณลักษณะเฉพาะของคุณ พัฒนาลักษณะเฉพาะที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นกว่าเก่า คุณคือใคร คุณอยากเป็นใครบนโลกใบนี้ คุณมองตัวเองอย่างไร คุณคิดว่าคนอื่นมองคุณอย่างไร การสำรวจและการเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณใช้มองตัวเองและวิธีที่คนอื่นมองคุณนั้น นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากครับ สิ่งนี้สามารถนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่แท้จริงได้ และยังกระตุ้นให้คุณเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีกว่าเก่าอีกด้วยนะครับหากต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวของคุณเองมากขึ้น การรู้ทันและเข้าใจตัวเองนับว่าเป็นจุดก้าวกระโดดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางบวก ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณชื่นชอบเกี่ยวกับตัวเอง ใช้บันทึกการเปลี่ยนแปลงของคุณ เขียนคุณสมบัติเกี่ยวกับตัวคุณที่คุณชื่นชอบ คุณมีจิตใจเมตตาหรือไม่ คุณเป็นผู้สร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นหรือเปล่า ขอให้จำไว้ว่า สติปัญญานั้นมาในหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่การมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดคุณคิดว่าคุณมีไหวพริบไหม คุณสงสัยบ้างไหม ให้เริ่มเขียนมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็น และใช้บันทึกของคุณไล่เขียนถึงสิ่งที่คุณชอบ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ เลือกว่าคุณจะพัฒนาอะไร ตอนนี้คุณมีสิ่งที่ชื่นชอบยาวเป็นหางว่าวแล้ว ลองเขียนลิสต์ว่าส่วนไหนในบุคลิกภาพของคุณที่คุณต้องการพัฒนา ขอให้จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาเป็นสิ่งที่คุณต้องการอย่างมาก และจะไม่เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน การที่คุณเพียงแค่เขียนว่าคุณเกลียดเวลาที่คุณโกรธลงในบันทึก ไม่ได้แปลว่าคุณจะตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่โดยปราศจากความโกรธ การเขียนสิ่งเหล่านี้ลงไปในบันทึกช่วยให้คุณรู้ทันตัวเอง ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนหรือพัฒนาสิ่งที่คุณไม่รู้ได้ เราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องกันทั้งนั้น ในการที่จะพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ต้องอาศัยการศึกษาตัวของคุณเอง และบุคลิกภาพของคุณเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดความก้าวหน้า ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่เอื้อมถึง พอคุณรู้ว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงจุดไหนแล้ว ให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่เอื้อมถึงได้ วิธีนี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนบุคลิกภาพส่วนเล็กๆของคุณได้ ค่อยๆดูทีละคุณสมบัติ ยกตัวอย่างเช่น บอกตัวเองว่าวันนี้คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดีในบทสนทนาสักหน เขียนถึงวิธีการต่างๆที่ทำให้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีได้ในการปฏิสัมพันธ์ที่คุณทำอยู่ทุกวัน และนำวิธีการเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ จงขอบคุณสิ่งที่คุณเป็นครับ หาเวลาขอบคุณสิ่งที่คุณเป็นทุกวัน ส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นคือการรู้จักตัวเอง ยอมรับทั้งจุดแข็งและข้อบกพร่องของตัวคุณเอง และความสบายใจต่อตัวเอง การยอมรับในตัวเองสามารถช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองในชีวิตของคุณและการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่คุณต้องการจะทำ หาการสนับสนุนทางใจ หากคุณกำลังประสบปัญหาในการเปลี่ยนวิธีคิดต่อตัวเอง หาใครสักคนที่สามารถช่วยเสริมกำลังใจให้คุณได้ อาจจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้ใจ ให้ศึกษาวิธีเปลี่ยนความคิดแง่ลบที่คุณมีต่อตัวเอง การเปลี่ยนแปลงชีวิตในจุดสำคัญนับเป็นการเดินทางที่ท้าทาย และการเป็นคนเข้มแข็งหมายถึงการรู้ทันว่าคุณสามารถได้รับประโยชน์จากคำแนะนำและความช่วยเหลือเมื่อไหร่